ลูกอายุ 1 เดือน ตอนนอนหลับมีอาการคือเหมือนแขนขากระตุก แบบนี้ลูกชักหรือเปล่าแม่คะกระตุกขณะที่ลูกนอนหลับแบบไหนที่เจอได้เป็นเรื่องปกติหนึ่งนะคะ อาการแขนขากระตุกขณะที่ลูกนอนหลับ จะเกิดขึ้นกับน้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึง 6 เดือน เมื่อลูกของคุณแม่อายุมากกว่า 6 เดือนขึ้นไปแล้ว ก็มักจะไม่เจออาการแขนขากระตุกขณะที่ลูกนอนหลับนะสองการแขนขากระตุกนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาที่ลูกของคุณแม่นอนหลับ เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเอง เกิดเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะ และจะไม่เจออาการแขนขากระตุกนี้ตอนที่ลูกของคุณแม่ตื่น แขนขากระตุก อาจจะเป็นข้างเดียวหรืออาจจะเป็นทั้งสองข้างก็ได้นะคะ เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเอง ลูกบางคนอาจจะมีอาการกรอกตาร่วมด้วยนะคะเนาะ แล้วก็ขณะที่ลูกมีอาการกระตุกนี้นะคะ จะต้องไม่เจออาการผิดปกติอื่น ๆ อย่างเช่น ตัวจะต้องไม่แบบซีดเขียวคล้ำนะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือเจอได้เป็นเรื่องปกตินะ ซึ่งสภาวะนี้หากเกิดขึ้นกับน้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดจนถึง 6 เดือนนะคะ เจอได้เป็นเรื่องปกตินะคะ เราจะเรียกสภาวะนี้ว่า benign sleep myoclonus